กลับมาอีกครั้งกับไอ้กากทีวี คลิปนี้ทริคนี้ ก็คือยังไงดีเนาะ ขอใช้คำว่า ขอใช้คำนี้นะเนี่ย คือพอดีมีบางท่านเขาใช้มีดหมุนนะ แล้วก็ประมาณว่าปลาหมูยังไงไม่ให้เบื่อ ผมอันนี้ผมบอกก่อนนะ คลิปเนี้ย มันปลาหมูยังไงไม่ให้เบื่อ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะ ว่า ประเด็นน่ะ เข้าใจ ว่า อันนี้คุณใช้มีดหมุน มันมีข้อดีเยอะเลยนะใช้คำว่าข้อดีเยอะ แล้วก็ ไปจบเกมตรงที่19นาที52ก็คือใช้อยู่ที่ประมาณ48วิ ไม่ถึงนาที อันนี้จะมาให้เห็นตรงที่ว่า เราไม่ต้องถึงกับใช้มีดหมุนก็ได้นะเอามีดประชากรทั่วไปมีดฟรี เพราะ ผมค่อนข้างที่จะทำคลิปตรงที่ว่า คอนเทนต์ตรงที่ว่า คนจนสายฟรีเนาะ คนจนสายฟรีอ่ะ อะไรที่มันฟรีอ่ะ ผมสร้างขึ้นมาเลยนะ คนจนสายฟรีอ่ะเอาไปฟรีได้อ่ะ เอาไปฟรีได้เนี่ย นะเอาไปฟรีได้ใช้คำนี้นะย้ำแล้วย้ำอีกนะ กับบางท่านอาจจะใช้ภาษีใช้คำว่าภาษีมีอันจะกิน มันก็แตกต่างกันนะแต่มาดูอันนี้ดูว่า เขาไวอ่ะเขาไวตรงที่ว่า48วิ จบเกม กับภาษีคนที่ว่า ใช้คำนี้นะ คนจนสายฟรี จะเสียเงินก็ได้นะถ้าคุณมีอันจะกินจะเสียเงินก็ได้นะ แล้วไปดูว่า มันสามารถทำได้ไหม แล้วไปดูตรงนี้ว่า เขาเรียกว่าดูตรงนี้อะไรอันเนี้ย ดู skin นะ คุณลองดู skin ผมมีแค่นี้นะ ตายไปแล้วหนึ่งรอบเห็นไหม ย้ำไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ดิบๆอะ เนี่ยมอนตีด้วย เลือดไม่ขึ้นนะเห็นไหมเลือดยังคาอยู่ครึ่งหลอดเหมือนเดิม เหมือนเดิม เนี่ยโชว์เลยอันนี้ตัวหลักนะ ใช้คำว่าตัวหลักนะไม่ใช่ตัวไก่ แต่เอามีดฟรีมา skin ไม่มี skin ของชุดไม่มี skin สัตว์เลี้ยงไม่มี อันนั้น skill ดิสัตว์เลี้ยงก็เรียกว่า skill ไม่มีนะ แล้วดูว่าจบเท่าไหร่ เนี่ย จบตรงที่19:02 19:02 ต่างจากเขาเท่าไหร่ ของรอบนี้นะ1นาทีมี60วิผมใช้ไป58วิ ของเขานะใช้ไปเท่าไหร่48วิ อ๋อ รอบแรกจัดไปนะ58วิ ต่างกันไป10วิ โดยที่มีดฟรี ใช้คำนี้นะโดยที่มีดฟรี ต่างกัน10วิอ๋อไปรอบที่2กันดูต่อไป รอบ2นี่เกิดไกลหน่อย แล้วถ้าคุณลงทุนสมมุตินะ สมมุติว่าถ้าคุณลงทุน อีก 3,299 บาทเพื่อเอามีดหมุน ใช้คำนี้นะถ้าคุณลงทุนอีก3,000 ดิ 3,299 บาทเพื่อเอามีดหมุน เพื่อเอามาฟาร์มหมู ประโยชน์มีดหมุนนะใช้คำนี้นะ ประโยชน์มีดหมุนนะจะใช้อยู่แค่ไม่กี่ด่านหรอก ใช้คำนี้นะ ประโยชน์มีดหมุนน่ะจะมีอยู่แค่ไม่กี่ด่าน คุณจะเติมเพื่อเอามีดหมุน มาฟาร์มหมูก็ได้
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
จบรอบนี้เท่าไหร่ดูนะ ต่างจากเขาเท่าไหร่ กี่วิ รอบเนี้ย 19:09 3 วิ 4 วิ อันนี้ไม่เสียเงิน ใช้คำนี้นะ ใช้คำนี้นะอันนี้ไม่เสียเงิน มีดหมุน3299 บาท กับ มีดฟรีดาบเสือ ที่เขาแจกกันอยู่ผู้เล่นเก่า หรือผู้เล่นเก่าก็ได้นะใช้คำนี้ก็ได้นะ เอาอีกสักรอบไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย รอบที่3ถ้ามีดดีกว่านี้มีก็มีแต่จะจบไวกว่านี้ไหม อันนี้ก็ไม่เห็นนะ เนี่ยดาบเสือ เนี่ยเสียไปแล้วหนึ่งเม็ด1 เม็ดเนี่ยเห็นเลยเสีย1 เม็ด รอบที่3นะอันนี้คือรอบที่3นะ เอาไวเหรอ เอาไวมันก็ไม่น่าจะซีขนาดนั้นน่ะ นะอันนี้เลือดก็ไม่ขึ้นด้วยนะ อันนี้ไม่ได้เสร็จเซตเลือดเลยนะ ไม่ยุ่งกับสัตว์เลี้ยงก็ไม่เอามาด้วย เอาดู skin นะ skin สัตว์เลี้ยงนะไม่มีนะ skin ชุดนะ อันเดียวป่ะใช่ไหมอันเดียว อ่ะ1904กับบางท่านที่มีดหมุนน่ะ19เท่าไหร่นะ1952หรือเปล่า เฮ้ย รอบหนึ่งมัน20อ่ะดูไปเลย อ่ะ1913ใช่ไหม1913เติมไหม เติมมาแบบชิวๆไหม อันนี้เราไม่ว่ากันนะเราเข้าใจเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้อง ขิงกันไปขิงกันมา หรือจะเอาอีกสักรอบหนึ่งอันนี้ผมขิงมีดฟรีนะ ไม่ใช่ขิงมีดหมุนนะ แต่ใช้คำนี้นะแต่ ถ้าคุณขิงว่า 5,000 รอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยอมรับผมก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเพราะผมไม่มีมือสลับ ใช้คำนี้นะไม่มีมือสลับหรือผู้ใหญ่ใจดี ไอ้คำว่าผู้ใหญ่ใจดี จะโยนมีดหรือจะไปหลอมให้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีอ่ะ มันจะบอกไม่มีหรอ สำหรับผมนะตัวผมเองนะ ผมเดียวๆผมทำเอง เนี่ยเตือนจดหมายอีกแล้ว เห็นไหม500เดียวๆนะ โอเคนะไอ้กากทีวี